พลตำรวจตรีอาชยนไกรทอง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำว่าการตัดแต้มจราจรวันนี้ เก้า มกราคมเป็นวันแรก โดยเฉพาะการตัดแต้ม ยี่สิบ ฐานความผิดหลัก ที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุตามความหนักเบา รวมถึงการฝ่าฝืนกฎจราจร จากที่มี สิบสอง แต้ม หากตัดแต้มจนเหลือ ศูนย์ แต้ม ก็จะถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ เก้าสิบ วัน ถ้ายังฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุก สาม เดือน ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำและปรับ แต่หากใน หนึ่ง ปีสามารถเข้าไปอบรมกับกรมการขนส่งทางบก ก็จะได้แต้มกลับคืนมา และหากภายใน หนึ่ง ปีนั้น ครบกำหนด หนึ่ง ปีวันชนวัน ก็จะมีการคืนแต้มให้ สิบสอง แต้มเท่าเดิม ส่วนการชำระค่าปรับก็จะทำได้หลายช่องทางและสะดวกรวดเร็ว เช่น การชำระผ่าน e-banking เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทุกอย่างไม่ได้หนักเกินไป และยังให้โอกาสให้ผู้ขับขี่ได้ช่วยกันคำนึงและเสริมสร้างวินัยจราจร
วันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะเป็นวันเริ่มต้นของการตัดคะแนนใบขับขี่ หรือการตัดคะแนนความประพฤติสำหรับผู้ขับขี่ที่กระทำผิดนะครับ ใน ยี่สิบ ฐานข้อหาหลักที่อันอาจจะให้ก่อให้เกิดอันตราย ซึ่งคะแนนจุดนี้ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง แต้มจนถึง สี่ แต้ม ตามความหนักเบาของโทษานุโทษนะครับซึ่งผู้ขับขี่ทุกคนจะมีแต้มทั้งหมด สิบสอง แต้ม แล้วก็จะมีการตัดคะแนนถ้าเกิดว่าไปทำความผิดในฐานข้อหาที่กำหนดไว้นะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง แต้มก็จะเป็นลักษณะของขับขี่โดยไม่สวมหมวกนิรภัยใช้มือถือขณะขับรถนะครับ แต้มที่สองก็จะเป็น สอง แต้มก็จะเป็นเรื่องของการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนะครับ ที่แต้มที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่โดยหย่อนสมรรถภาพนะครับส่วนแต้มที่สี่นั้นก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดเมาแล้วขับ แล้วก็ในเรื่องของแข่งรถในทาง เพราะฉะนั้น สิบสอง แต้มนี้ถ้าเกิดหักจนเหลือศูนย์ก็จะถูกพักใช้ใบขับขี่จำนวน เก้าสิบ วัน ถ้ายังฝ่าฝืนอีกก็อาจจะมีโทษจำคุก สาม ปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ถ้าเกิดว่าใน หนึ่ง ปีสามารถเข้าไปอบรมกับทางขนส่งทางบกได้สองครั้ง แล้วก็จะได้แต้มกลับคืนมา และภายในหนึ่งปีนั้น ถ้าเกิดว่าครบกำหนด หนึ่ง ปีวันชนวันนะครับ ก็จะมีการคืนแต้มให้ สิบสอง แต้ม เพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ยังมีโอกาสให้กับทางผู้ขับขี่ได้เสริมสร้างวินัยจราจร โดยเรารวบรวมในเรื่องของเอ่อการชำระค่าปรับนะครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ เราก็สามารถที่จะชำระค่าปรับโดยใช้ e-banking ได้ โดยธนาคารกรุงไทยเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน